เกิดแผ่นดินไหวนะครับ ตอนนี้ทุกคนแตกตื่นวิ่งออกจากตึก
น้ำล้น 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 ใช่ ไม่ได้ถล่มมันแค่สั่นจนน้ำมันไหลอ่ะลง story ก่อน ไม่นึกว่าเดี๋ยวจะเป็นลม
อะไรวะเนี่ย
โอ้ my god น่ากลัวมาก อ้าวทำไงอ่ะ
ตึกนี้นะครับ เป็นคอนโดหรูครับ มีคนถามไม่ได้ไหมครับพี่ อ๋อเฮ้ยผมขอได้ไหมอ่ะ ตึกเอียงอยู่ใช่ไหม เนี่ยขาดข้างในนะครับคุณผู้ชมตึกขาดเลย มันเป็นทางเชื่อมต่อของอาคารนะครับ ตอนนี้คือ มัน เขาเรียกว่าอะไรมันหล่นลงมานะครับ มันก็ขาด